คำแนะนำก่อนเรียนนะคะ เมื่อครูถามให้นักเรียนกดหยุดเพื่อคิดก่อนที่ปุ่มนี้นะคะ หรือถ้านักเรียนไม่ทัน นักเรียนก็ ย้อนหลังกลับไปฟังคลิปใหม่ก็ได้นะคะ และถ้าหากว่าครูพูดเร็วหรือช้าเกินไป นักเรียนก็เลือกความเร็วที่ต้องการที่ปุ่มฟันเฟืองนะคะ นอกจากนี้ถ้านักเรียนสงสัยให้ทักไลน์ ID มาถามครูที่เบอร์นี้ค่ะ โดยเป็นนักเรียนโรงเรียนอื่นก็ได้นะคะ ครูยินดีตอบเสมอค่ะ จากนิยามกระแสไฟฟ้านะคะ กระแสไฟฟ้าในตัวนำใดๆ คือปริมาณประจุไฟฟ้า ก็คือปริมาณประจุไฟฟ้าที่ผ่านพื้นที่หน้าตัดใน1หน่วยเวลานะคะ จากรูปนะคะ ถ้ามีอนุภาคจำนวน n ตัว ในนี้ที่เราเห็นเราจะเห็นอยู่ 5 ตัวนะคะ เคลื่อนที่ผ่านพื้นที่หน้าตัด A อนุภาคแต่ละตัวมีประจุไฟฟ้า Q นะคะ นั่นแสดงว่าประจุไฟฟ้าทั้งหมด ซึ่งแทนด้วย Q ใหญ่นะคะ ก็จะเท่ากับให้เอาจำนวนอนุภาคซึ่งมี 5 ตัวคูณกับ Q นั่นเองนะคะ เป็น NQ ค่ะ และกระแสไฟฟ้าก็จะมีค่าดังนี้นะคะ I เท่ากับ Q ส่วนเดลต้า T เท่ากับ NQ ส่วนเดลต้า T ค่ะ โดยสรุปเป็นสมการและก็หน่วยดังนี้นะคะ นักเรียนก็กดหยุดเพื่ออ่านนะคะ ต่อมานะคะเราจะมารู้จักอีกคำหนึ่งค่ะ คือความหนาแน่นของอิเล็กตรอนอิสระ ในลวดตัวนำแต่ละชนิดนะคะ มันก็จะมีจำนวนอิเล็กตรอนอิสระต่อลูกบาศก์เมตรแตกต่างกันค่ะ คำว่าลูกบาศก์เมตรนะคะ นักเรียนลองจินตนาการก็คือด้านกว้างคูณยาวคูณสูงด้านละ1เมตร มันก็จะขนาดประมาณเท่ากับ ถังสีขาวที่ใส่ปลาค่ะ แบบในรูปนะคะ ซึ่ง ความหนาแน่นของอิเล็กตรอนอิสระนะคะ เขาก็จะแทนด้วยตัว n เล็กค่ะ อีกคำหนึ่งที่เราจะต้องรู้จักนะคะ ก็คือคำว่าความเร็วรอยเลื่อนค่ะ ความเร็วรอยเลื่อนนะคะ ก็คือเป็นความเร็วเฉลี่ยของอิเล็กตรอน อิสระที่เคลื่อนที่ในลวดเนื่องมาจากสนามไฟฟ้านะคะ ซึ่งความเร็วรอยเลื่อนจะเป็นชื่อเฉพาะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกหนึ่งสมการเพื่อหากระแสไฟฟ้านะคะ จากรูปนะคะ ถ้าเราอยากจะรู้ประจุทั้งหมด เราจะเอา จำนวนอิเล็กตรอนอิสระต่อปริมาตรนะคะ คูณกับปริมาตรของทรงกระบอกนะคะ ในส่วนที่แรงเงานี้นะคะ ก็คือพื้นที่หน้าตัดคูณกับพื้นที่หน้าตัด A นี่นะคะ คูณกับความสูงนะคะ ก็จะได้ทรงกระบอกออกมาค่ะ ปริมาตรทรงกระบอกออกมานะคะ แล้วก็คูณ Q ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะหาเดลต้า x นะคะจาก v คูณเดลต้า t ซึ่งมันมาจากสมการ v เท่ากับ s ส่วน t ถ้าเราแก้สมการนะคะ มันก็จะได้เป็น s เท่ากับ v คูณ t ซึ่ง s ในที่นี้มันก็คือเดลต้า x นั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็จะมาแทนค่าในสมการ I เท่ากับ Q ส่วนเดลต้า t นะคะ แล้วเดลต้า t ก็ตัดกัน ก็จะได้อีกหนึ่งสมการออกมาค่ะ จึงสรุปสูตรอีกสูตรหนึ่งในการหากระแสไฟฟ้านะคะ ดังสมการในรูปนะคะ ตัวแปรและหน่วยต่างๆนะคะ ก็จะเป็นตามนี้ค่ะ นักเรียนก็หยุดเพื่ออ่านนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูตัวอย่างตามหนังสือเรียนสสวทนะคะ ตัวอย่างที่ 14.1 ค่ะ โจทย์ก็จะเป็นดังนี้นะคะ แต่เรามาคิดกันเล่นๆค่ะ ตัวที่ขีดเส้นใต้แทนด้วยตัวแปรอะไรคะ เดลต้า t นะคะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้ล่ะคะ แทนด้วยตัวแปรอะไรคะ I นะคะ กระแสไฟฟ้าค่ะ และตัวนี้ล่ะคะ อ๋อ มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ มันเป็นมิลลิแอมแปร์ มิลลิคือ 10 ยกกำลังลบ3ค่ะ ตัวนี้ก็จะแทนด้วย Q นะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องเปลี่ยนชั่วโมงให้เป็นวินาทีนะคะ โดยเอา 5 ชั่วโมงคูณ 60 นาทีคูณ 60 วินาทีนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น 18,000 หรือ 1.8 คูณ 10 กำลัง 4 วินาทีนั่นเองนะคะ จากนั้นเราจะเอามาแทนในสมการ I เท่ากับ Q ส่วนเดลต้า T ค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็น ตอนนี้ครูอยากให้นักเรียนคิดนะคะ ถ้าเราอยากจะหา Q มันจะได้ออกมาเป็นสมการอะไรคะ ก็จะเป็น Q เท่ากับ I คูณเดลต้า T นะคะ เพราะว่าตอนนี้ T หารอยู่กับ Q ถ้าแก้สมการนะคะ ก็จะได้เป็นคูณนะคะ เราก็จะแทนค่าลงไปค่ะ ถ้ามาถึงจุดนี้นะคะ นักเรียนจะเลือกแก้สมการอย่างไรต่อคะ หรือหาคำตอบอย่างไรคะ ถ้าเป็นครูนะคะ ครูก็จะเลือกเอา 200 คูณกับ 1.8 แล้วก็เอาเลขฐาน 10 เอา 10 ยกกำลังนะคะ มาจัดกระทำต่อกันค่ะ ดังตัวอย่างนะคะ ก็จะได้ออกมานะคะ 200 คูณ 1.8 ได้ 360 ค่ะ 10 ยกกำลังลบ3 บวกกับ 10 ยกกำลัง 4 นะคะ ได้ 10 กำลัง 1 ค่ะ ก็จะได้ 3,600 คูลอมป์ค่ะ นักเรียนก็หยุดเพื่ออ่านเองนะคะ แบบฝึกหัดนี้จะอยู่ในหนังสือเรียนสสวทค่ะ หน้า 178 นะคะ ปริมาณที่ขีดเส้นใต้แทนด้วยตัวแปรอะไรคะ I นะคะ นี่แหละค่ะ พื้นที่หน้าตัด 1.0 ตารางมิลลิเมตร แทนด้วยตัวแปร A นะคะ และมิลลิก็คือ 10 ยกกำลังลบ 6 ค่ะ อิเล็กตรอนอิสระมีขนาดความเร็วลอยเลื่อนเท่าใด อันนี้คือถามหา VD นะคะ กำหนดให้ประจุไฟฟ้าของอิเล็กตรอนอิสระเท่ากับ อันนี้ก็คือตัวแปรอะไรคะ Q นะคะ แต่ถ้าเป็นอิเล็กตรอนก็จะเป็น E ค่ะ และทองแดงมีอิเล็กตรอนอิสระ 8.4 คูณ 10 ยกกำลัง 28 ตัวต่อลูกบาศก์เมตร อันนี้คือ N ค่ะ เมื่อเรารู้ปริมาณ I A N และ Q และถามหา VD นะคะ เราจะเลือกใช้สมการนี้ค่ะ ทีนี้อยากรู้ VD นะคะ นักเรียนคิดว่าจากสมการนี้ค่ะ สมการหลักนี้ VD จะมีค่าเท่ากับอะไรหารอะไรคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ I หารด้วย N A Q นะคะ วิธีการดูง่ายๆค่ะ เราอยากรู้อะไรเราจะจัดให้ตัวนั้นอยู่ตัวเดียวนะคะ ซึ่งตอนนี้ N A และ Q กำลังคูณอยู่กับ VD ค่ะ ถ้าแก้สมการก็จะได้หารค่ะ เราก็จะมาแทนค่านะคะ ดังสมการนะคะ ก็จะได้ออกมาตามนี้ค่ะ ถ้าถึงตรงนี้แล้วนักเรียนจะแก้ปัญหาอย่างไรต่อคะ นักเรียนจะจัดกระทำกับตัวเลขเหล่านี้ยังไงคะ เพื่อได้ให้ได้คำตอบ ถ้าเป็นครูนะคะ ครูจะเอาตัวเลขข้างหน้าเนี่ยมาจัดกระทำต่อกัน แล้วเอาเลข 10 ยกกำลังทั้งหมดนะคะ มาบวกลบกันค่ะ ก็จะได้ออกมาตามนี้นะคะ เป็น 0.074 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 ถ้าเราจะทำให้เป็นสัญญากรวิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะเป็น 7.4 คูณ 10 กำลังลบ 2 แล้วก็ 10 กำลังลบ 3 เอาไว้ค่ะ และคำตอบสุดท้ายก็จะเป็น 7.4 คูณ 10 กำลังลบ 5 ค่ะ